สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวและก็ฝั่งไทยเด้อสุผู้สุคน มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาหาหน่อไม้แกงแลง เป็นจั่งใดก็ติดตามชมนำกันเด้อพี่น้อง
เปิดคลิปสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ไทยบ้านทรงคลอง ชีวิตนี้สู้ซองวิถีไทยบ้าน สี่สิบเจ็ดนี้เรื่องราวดีๆ หาอยู่หากินเข้าป่าหาเห็ดใส่เม็ดหวานแห่ไหลมองเสร็จอยู่กับธรรมชาติยิ้มแย้มแซ่บดี ชีวิตเรียบง่ายบ่มีเรื่องเสียมี หาอยู่หากินเข้าป่าหาเห็ดใส่เม็ดหวานแห่ไหลมองเสร็จอยู่กับ
มาหากระปูพี่น้อง
ไข่เต็มท้องแม่ลูกมันเต็มท้องเลย
ธรรมชาติยิ้มแย้มแซ่บดี
หากระปู
ชีวิตเรียบง่ายบ่มี
เต็มท้องอันเนี้ย
กระปูไข่
เรื่องเสียมี
บ่เอาอันนี้ปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อยให้มันไปแพร่พันธุ์กินข้าวอีก
สุขใจทุกครั้งกับวิถีไทยบ้าน ชีวิตเรียบง่ายบ่มีเรื่องน้ำตา
ไปเบิ่งได้ได้หลายแล้วบ่นี่
บักหอยกับอีกกระปู
ยิ้มกันทุกวันอยู่แบบพอใจ
เดี๋ยวปลาคอเป็นของแถม
ธรรมชาติติดดังเคยบ่มีเรื่องใด
เลาะเอาตาม คลองระบายน้ำ
พ่อแม่พี่น้องอยู่ก็หากิน ชื่อชื่อและพี่น้องท้องนาสดใส เหนื่อยล้าก็พักสุขใจมากมาย อยู่กับธรรมชาติมอบเราให้ใจ ใส่เม็ดหวานแห่ขึ้นน้ำใจนี้มองทุกสิ่งแวดล้อมอบอุ่นดีไทยบ้านสี่สิบเจ็ดนี้เรื่องเลี้ยง
ว่าเขาไปหาซองเบิ่งหน่อไม้
ชีวิตเชื่อฟังรู้จักกันดี
แดดโหมลมตกพี่น้องเอ้ยออกมา
สุขใจทุกครั้งกับวิถีไทยบ้าน
หาอยู่หากิน พอหยังเห็นหยังก็เอาเด้นี่
ชีวิตเรียบง่ายบ่มีเรื่องน้ำตา
หาอาหารแลง
ยิ้มกันทุกวันอยู่แบบพอใจ ธรรมชาติติดดังเคยบ่มีเรื่องใด
พ่อขั้วชีนายขุดขั้วชีนายแล้วบาด
อันนี้ก็เลยอ่านี่แหละควรจะนั่งจ้ะ เป็นว่าไว้ ถึงเขา น่ายามพ้น อาต่อ
เลิกอีหลีพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ก็สิได้ตัวหนึ่ง
เพื่อสิได้โตมันนี่แมตหนึ่งผู้จักนี่ บ่เห็นโตอยู่
เด็กเด็กเห็นแล้วเห็นแล้ว แล้ว
เอ้
เออ
ยมีปีกแล้วบ่
ยังยัง
โอ้ยปีกบ่ทันโป่งซ้ำ
คุณบอกเมื่อยๆตัวน้อยๆ
ใช่เพิ่ง โอ้ยปีกกำลังโป่งหน่อยหนึ่ง
ลองงมหอยงมหอย
ออกเข้าไปหาเบิ่งหน่อไม้บัดนี้พี่น้อง เด้ป่าหน่อไม้ทางนั้น
เอาบ่
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
เบิ่ง
ห้าโมงแลง
เบิ่งตาพอดีบ่นั่นน่ะ
หาเบิ่งหน่อไม้พี่น้องบัดนี้ คือๆอยู่ได้เห็นสนมันอยู่
เอามาดึงมาให้ เอ้ยเห็นแต่ห้อยเพิ่นเอา เห็นแต่ห้อยเพิ่นเอา
หน่อไม้ก็อยู่หัวไร่ปลายนาดอกหลายคนเขาหา
เพิ่นเลือก
ข้าวเช้าข้าวแลงอยู่จักสิมีหรือบ่
โอ้หกเต่าตัวนั้น
เออมีแต่หอย โอ้ยมีแต่หอยเพิ่นเอาพี่น้องเอ้ยเด้
มันคือเต่าเนาะ นี่เยอะคุณนะเนาะ เนาะมันบ่มีเห็นมันเขาไปขุดบ่ล่ะ ข้างใน
ให้เบิ่ง
พุ่น ตอนเคลียร์ตอนที่ซับมันเดี๋ยวแต่เบิ่งชั่ว ชั่ว เฮ้ยสิออกนี่หวดมันมัดนี่เขากลมเงยเงยอยู่นี่
โอ้ยเสียมก็ได้ เบาๆนะ เสียมก็เบาเบา บ่ดีเลย อุ้ยจักพันเด้ซื้อเสียมนี่
สามสิบห้าพันใช่ไหม
โอ้ยบ่ได้เรื่องเสียมนี่ เบาน่ะเอาไปขุดเพียง
ซื้อเสียหยาเรื่องอยู่
โอ้ย เออตื่นนะ
สั่งมาทุ่มเทแท้
ไม่ใช่โอ้ยไม่ก็ได้ โอ้ย
เหลือหูเหลือตาเพิ่น
โอ้ตัวอยู่ไหนครับนี่อยู่ไหน น้อยอยู่อยู่ไหนก็ได้ สองหนอพี่น้อง
หนาหนาหนา ดีพอแล้วสิ มันจะงามไปเลย
ไป
มึงหาเรื่องใหม่เลย ว่าไปเดี๋ยวตรงนี้ ผมก็หาเงินใส่เองนี่แหละ นี่แล้ว
สองหนอ งามอยู่ได้นี่เหลือเหลือตาเพิ่น เอาหาเลาะต่อทางพุ่นบัดนี้ โอ้ย สายตาเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยเพื่อสิได้ เสียม ด้ามเสียมก็เบาเบา สับยาก สองต่อมีแต่ต่องามพี่น้อง โอ้ย เสียมบ่ได้เรื่องพี่น้องเลย เสียมเล็กนี่บ่ได้เรื่องเสียมโยมนี่ เบาโพด อ่ะสองอ่ะ โอ้ ได้สามยอดก้อนนี่ แล้วเตาน้อยเตาน้อยมัน โอ้เสียดายตัวนี้ เสียมบ่เข้า เสียมเบา โอ้ย อ่ะเนาะ ผลงานก่อนนี่เด้อนี่ เดี๋ยวพี่น้อง ผลงานก่อนนี่ สามยอดงามๆเลยผลงานก่อนนี่ คือซีแมน เพิ่นแนมขามเพิ่นบ่หานะกอมันน้อย หาลองหาลองเลาะเข้าไปเบิ่งกอทางในนี่ก่อน มีบ่ทางในนี่ จะห้อยเพิ่นขุด จีรอจีนาย ค่ำเลยพี่น้องเลย หกโมงแลงก็ได้นี่ อ่า หาเลาะเบิ่ง บ่มีตัวเหลือสายหูสายตาเพิ่นแหน่บ่เนาะ นี่พี่น้องเห็นแล้ว เตาหนึ่งเตาหนึ่ง เอ้ย อ่ะตั้งกล้องก่อน คำเลย เสียมก็บ่อยากเข้าเสียมมันเบา เอามีดมายังได้ลุ้นกว่า ได้แกงไงเด้นี่ ได้สามสี่ยอดได้แกงพอแกงละ โอ้โหตัว โอ้คัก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 เอา เด้ งาม เด้พี่น้อง ใส่ถุงใส่ถุง โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เอาเห็นหนอน้อยอีกหนอหนึ่งนี่ บ่ได้มาเท่าหน้านี่ต้องเอาเสียมใหม่ละบ่ได้เสียมเลย เบาแห้ง โอ้ย เออพอได้อยู่พอได้อยู่ แหนงงามๆ เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยพอดี หักเอา โอ้ยได้สาม สามหนอก่อนนี่สามแนงหน่อย หาเลาะเบิ่ง เห็ดบดพี่น้อง อ่าเห็ดบด เห็ดขาวบ่หรือเห็ดบด ปลา ฮ้อน ฮ้อนอบเอา เหือนี่ซ้ำอาบน้ำเลย เด้เข้าเบิ่งอีกก้อนนี่อีกก้อน มีบ่ มีแต่ห้อยเพิ่นเอา โอ้ยยาวแล้ว มาก้านหน่อไม้ดอกอันนี้ค่ำเลย เอาไปนำเหียไปนำหน่อไม้ก็ได้ ฮ้อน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  เอ๊ะ ทั้งน้ำ ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย โอ้ขึ้นเหี่ยวแล้วก็มีเนาะป้าเนาะ นอนใหญ่คักเลยขึ้นเหี่ยวแล้วนี่ นั่น นอนใหญ่อีหลีนี่ ขึ้นเหี่ยวนอนใหญ่อีหลี ใหญ่คักอีหลี โอ้บ่มีใครเห็นเลยนี่ หรือว่าเห็น เออ แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ ปุ้ยบักใหญ่ เหี่ยวไปเลย โอ้ โอ้น้ำก็ไหลน้ำ เรียบร้อย โอ้ยน้ำไม่ได้ เป็นน้ำเดียว โอ้น้ำ เด็กเลยน้ำ โอ้ บักใหญ่บักใหญ่ ปลูกห้างหน่อไม้ไว้ เด้ สามยอดงามๆ พอก่อนพอก่อนคำละบัดนี้ โอ้ ต พี่เอาไปน้ำหน่อไม้ก็ได้เต็มถุงเลย เฮียไปน้ำหน่อไม้ <laughs> เต็มถุง โอ้ยโอ้ย ได้แกงแล้วตะแลงนี่ อ่า จังได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจิตคือเก่า คำละกลับก่อนบัดนี้พี่น้องอ่าสบายดี